นครศรีธรรมราชมึงจะไปรับมาลูกระเบิดเขาตี
มือว่านเด็กว่าสิมาอำเภอโคราช
โอ้ย
มื้อนี้พอมาหอดหมองนี้ลวงไปหอดนครศรีธรรมราช
อันจะเป็นเบิดทุกคนเลยเด้อกินสมองกันเลยเด้อ ให้กูเห็นแต่ผู้เห็นแล้วนะต่อ
ทีมงานข้างล่างนะครับอีก2เพลงนะครับน้องอิงจะมีอีก2เพลง
จังหน่อยพญายุทธก็จะไปปัตตานีคุณได้ป่ะ
ไปน้ำกันกับลูกกันละ
เอาเล่นมาค่ะ สิพาไปไหวนครศรีธรรมราช เสียวสลังบากบนึง เอาสำหรับบรรดาแฟนๆที่อยู่ภายรอบนอกเด้อเป้าเขามา
รีบเร่งเร็วไว้กับสู่ภายใน
อีก 2-3 เพลงนี่ตู้ข่อยสิปล่อยหมอลำบอกไม่ให้เบิงสตาร์อุ่นเคียง ทีมงานดารานักแสดงศิลปินมีแต่ระดับ5ดาวพี่น้อง ซื้อบัตรจองตัวนี่มื่อนี้เรามีไลฟ์สดนะครับรับชมพร้อมกันทั่วโลกที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเขาไหวโปรเก่าแบบเก่า ทักลงไปหาแอดมินแล้วก็ซื้อบัตรเขาสิดึงเขากลุ่มสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับ วันนี้ศิลปินรับเชิญน้องยูกิเพ็ญพกาครับ
10 นิ้วก้มกราบเป็นแฟนทุกคนจากใจหมอลำคนจนที่เมืองศรีชื่อรัตนาพรกลับมารับใช้ แฟนใจได้ ขาดรอน เสียงเพลงลำมาอ้อนวอนแฟนให้ความเมตตา แฟนแฟนว่าช่วยเชียร์ให้ดัง ให้สมดังใจมุ่งหวังอยู่บนเส้นทางให้เสียงเรียงกาย ด้วยใจใฝ่ฝันอยากเป็นหมอลำสมความตั้งใจ ครูตำนักครินทร์ผู้เขียนกลอนให้จดจำขึ้นใจยังไม่ บูชา รัตนาพร วอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิม ช่วยส่งช่วยเสริมเติมแรงใจมาลัยไออุ่น จากบ้านหนองคูด้วยใจหวังสู้มีเสียงเป็นทุนผู้เสียบ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยค้ำจุนให้ไปถึงฝัน ขอเพียงแฟนนั้นอย่าด่วนลืมลาแค่หาและยังเมตตาสิขันอาสากอมใจ บ่ท้อ สิเป็นจังใด สิอยู่หลังไม้แค่แฟนยังรอรัตนาพรคงได้ไปต่อ ดังฝันที่รอ ขอเพียงแรงใจ
จ้า ขอบคุณหลายๆเอาไทยตลกที่บ่ให้เงินคอยตี จากใจของเด็กสาวบ้านป่า
ขอบคุณพี่น้องทางโคราชสูงเนิน
ใจสู่ใจ มอบความรู้สึกดีๆแด่บรรดาแฟนๆท่านผู้ชม
แต่นาพรวอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนดัง ช่วยส่งช่วยเติมแรงใจมาไล่ไออุ่น จากบ้านหนองคูด้วยใจทนสู้มีเสียงเป็นทุนหนูสิบ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยค้ำจุนให้ไปถึงฝัน ขอเพียงแฟนท่านอย่าด่วนลืมลาแค่หาและยังเมตตาสิขันอาสากล่อมใจ บ่ท้อ สิเป็นจังใด สิอยู่หลังไม้แค่แฟนยังรอรัตนาพรคงได้ไปต่อดังฝันที่รอ ขอ เพียงแรง ใจ
รัตนาพรพรแฟน
กับงานเพลงรัตนพรบทแปลเป็นเพลงช้า
เพลงใหม่ของเพิ่นตัวนี้
เพลงใหม่ของเพลินเพลงใหม่เพลงเก่าเก่าใหม่
ครับ
วันที่ 24 นะครับพี่น้องทางโคราชเด้อซื้อบัตรเข้ามาทางบัตรออนไลน์วันที่ 24 ถึง 29 บัตรแค่ 320 บาทเอง
เอา320 บาทเอง
แล้วก็จิพายีหลา ลองหมอลำหมอลำสิ่งหมอลำพื้น
กี่ผ้าอีน้องอู๋งอิ๋งลองหมอลำตีพ่อ
ใช่ จะลำพื้นจะลำพื้นสู่ฟัง
ลำพื้นโอ้ลำแป้นเฮียนนี่ตี
โอ้ยเนาะ
ลำถูเฮียน
แกก็พูดไปเรื่อยเนาะ
วิ่ง
อ่ะรัตนพรวอนแฟนอาจารย์มา จบผลงานเพลงนี้แล้วที่ปล่อยงูแล้วได้ไหมนี่
ก่อนลำก่อนนี่ อัตที่อยู่ทางนอกก็รีบซื้อบัตรจองตั๋วเดินได้เข้ามากันเด้อตอนนี้ไม่มีที่จิปูศาสตร์แล้ว
จำอะไรเหรอ
ฝากสำเนียงเสียงอ่อน จากหัวใจรัตนาพ นผู้ลำลองว่าวอนต่อ ฝากลูกหลานในเด้อพ่อ ฝากลูกหลานในเด้อแม่ หลานมาลำเมื่อนี้แม่นดีหายให้ซอยชี และอย่าให้หนูหน้าตั้งตี ให้เชียร์ซอยดอกคือเขา หวังเป็นดาวในใจแฟน ว่าเด้อ ให้โชคคำ
วันนี้มีคุณทวดมาดูด้วย
และในหัวใจยังตอกย้ำเป็นหมอลำใจมัน
ผู้ใดตอบครับ
และแม้สิมีอุปสรรค พอเพียงแฟนบ่ลา รู้ตัว บาง อย่าทายทอนรัตนาพร โอ้ ย สิพา เจ้า
เอาพี่น้องเข้าสู่ภายในนะครับจบผลงานเพลงนี้นะครับผลงานการแสดงเริ่มแล้ว
ซอยซอยสาวสามร้อยเมืองรักแหลมทองการแพทย์ บัดเขาเอามือ โอ้
ยังพอ
บ่สอย
มือ10 นิ้วรัตนาพรขอไว้
มีเสียงอยู่อีก
มีใจ ประชมด้วยใจหวัง
มันเก่านิ้ว
จากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดัง
มันเก่านิ้ว
ให้สมหวังดังใจตลอดมาขอศรัทธาแม่จ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมนะพ่อพ่อแม่จ๋าอย่าเลิกแม่ห่างไกลมาเป็นหมอลำได้ จังได้บอกผู้สอนมาได้ยินอาจารย์ตั้มนาครินทร์ผู้เขียนก่อนลำสิ่งคำสอนบอกดอกใส่แขนสมมาตรแม่นได้เรียนอ้อดอกทั้งสิ้นจังได้ลำหากินส่งเรียนเจ้าของได้ สิทธิ์ยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรงสิทธิ์ยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเหนือใต้ให้สวยแยงคือเด่นแจกเปิดทางมันพี่มอมองเป็นขุมทรัพย์ดังทองพอประคองออกมาได้ แต่อย่างไรหนูอยากสู้ทนอยากออกจากความจนกับคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะเป็นสิ่งบูชา อาชีพหมอลำจะเป็นสิ่งบูชาขอแค่ท่านศรัทธา ช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจหมดสู้ เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย ขอแค่แรงใจของแฟนในเบื้องหลัง ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมมื้อนี้ มื้อนี้มีสุขล้นอย่าหม่นหมอง ฟังลำลองรางวัลใหญ่มาถึง ร่ำรวยรวยเบอร์ เจอแฟนอย่าท้อนะ ให้มาฟ้อนให้เงินทองดอกฟาง ให้มาฟ้อนให้เงินทองดอกฟาง ผู้พนักงานให้ได้ก็เหลือใส่ดอกอยู่เมือ รวยซุมื้อให้มีคนนับถือหลาย ทั้งแฟนแฟนทำให้สุขกายสบาย ให้คนนับหน้าถือตา ให้เจ้ามาศรัทธานั้นจงเจริญ ความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญ ความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญ จะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดี หากมีงานจ้างเหมือนเก่า อย่าลืมส่งข่าวโทรมาที รัตนาพรก็คงยินดี รัตนาพรก็คงยินดี พร้อมรับใช้น้องพี่แฟนแฟน ขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่า ขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่า รัตนาพรเด้อเจ้า ขอให้เขาดอกความหา เด้อลุงป้าจะฝากใจอย่าลืมน้อง ขอให้หนูยังคงส่งใจแฟนบ่มีสิ้นนะ ขอบพระคุณค่ะ
พี่น้องมายืนเต็มหน้าฮ้านคือเก่า เต็มเมืองตึงคือเก่า
ขอบพระคุณค่ะ
ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ยกแรก อย่าลืมพี่น้องครับ ซื้อบัตรเข้ามาเด้อนะครับ วันที่ 24 ถึง 29 นะครับ เรามีการไลฟ์สดนะครับ 320 บาทเท่านั้น อีหล่าสิลำพื้นให้ฟัง ส่วนวันนี้นะครับ มีศิลปินรับเชิญน้องยูกิ เพ็ญผกา สาวน้อยมหัศจรรย์มื้อนี้ ให้แรงเชียร์แรงใจพี่น้องเข้ามาสู่ภายในได้เลยนะครับ ตอนนี้พี่ยะเปิดไฟ หันหน้าขึ้นไปทางหลังพี่น้อง หันหลังขึ้นไปทางหน้า มองไปด้านหลังเนาะ อุ๋งอิ๋ง วันนี้เราทำอะไรอีกเหมือนเดิมลูก
ขาย อุ้ย
ฮะ ทางพุ่นเขาก็ขายได้ลูก
โสมโอทีค่ะ
โสมโอทีชีวิตโอเลยครับ กับผู้ให้การสนับสนุนสาวน้อยเพชรแพงร่วมเดินทาง